สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆ FC ทั้งหลาย ภาพที่นำมาให้ดูคือที่จังหวัดนครพนมนะครับ ขอบคุณเจ้าของภาพ ที่ผมนำเอามาจากเว็บไซต์นะครับ พี่น้องครับ งานนี้เป็นงานแรกหรือว่าทริปแรกที่บริษัทบุญช่วยเหลือได้ออกรับบริการพี่น้องประชาชน โดยรับจากจังหวัดมหาสารคามมุ่งสู่จังหวัดนครพนมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีของบริษัทแฮปปี้สะออนทัวร์นะครับที่ให้เราไปรับใช้ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสในการร่วมเดินทางและใช้บริการของเรา ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่เรียกใช้แฮปปี้สะออนแล้วก็เรียกใช้รถบริษัทบุญช่วยเหลือจำกัดขอบคุณครับ